ก็รู้สึกสุดยอดมากเลยครับตอนที่ขึ้นไปข้างบนก็แอบมีเสียวนิดนึงนะครับผมใช่เกือบจะไปวิ่พื้นข้างบนแล้วครับแต่กลัวตกลงมาดีที่ลงมาวิ่งข้างล่างแย่ใช่ก็อยากจะให้ฝากผลงานอะไรบ้างไม่จะฝากเลยเราไปรีบล่ะเราผลงานเราเยอะเราได้ได้ครับอากาศการดึงพิซซูเตอร์แอรก็รู้สึกภูมิใจนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิซซูเตอร์น้ำมัดลมตัวแรกของผมด้วยปกติเราทําแต่ยูทูบอะไรอย่างนี้เราก็จะ ม,มีสินค้าโปรดักเข้ามาเรื่อยๆแต่รอบนี้มันรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะเป็นแบบว่าได้ทำทั้งคลิป YouTube แล้วก็ได้เป็นทั้งพรีเซนเตอร์ด้วยควบคู่ก,กันไปเลยฮนะแล้วรู้สึกว่าผลงานที่เราจะปล่อยออกมาในอนาคตร,ร่วมกับ S เนี่ยในบนย t u b e ของผมผมว่ารู้สึกว่าอยากจะทำมันให้เต็มที่ฮนะรู้สึกว่ามันจะยิ่งใหญ่เข้ากับการที่เราต้องเงยหน้านะผมพร้อมองเงยหน้าเลยครับก็อยากจะประกาศเลยก็อยากจะให้วัยรุ่นจนซีนะเข้ามาร่วมกิจกรรมของผมมาเยอะบน u t u b บ และผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยของสยามในการเล่นกิจกรรมใช่ครับติดตามได้เลยติดตาม,ามได้เลยค,นะครับผมมีความพิเศษแน่นอนเมือ่อกี้เราเตรียมอยากจะฝากผลงานแสดงว่ามีอะไรอยากจะฝากประกาศหรือเปล่าก็อยากจะฝากผลงานนะ <m> ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปคอลแลบกับ es. S เร็วๆนี้นะผมทาง y YouTube ช่องผมแล้วก็อยากจะชวนน้องๆที่เป็นเจนซีนะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะพร้อมที่จะเงยหน้าไปกับคลิปผมแล้วผมเข้ามาร่วม รุนเงินรางวัลกัน100คนนะผมตรงนี้ที่สยามครับรใช่เจนซีตรงนี้หมดเลยใครอยู่แถวนี้นี่มากดนเลยนะมารวมกันเยอะๆนะจะเรยว่าแคมเปญที่ทำกับเอสที่ถ่ายเรียบรแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้วอ่ายังไม่ได้ถ่ายเลยครับผมแต่ว่าเราวางแผนวาง <ๆ S 1> แผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ <c oughs> ใช่จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากของเอสใช่ครับผมโปติ <c oughs> ตรงนี้ใครเอากล้องเข้ามาถ่ายไม่ได้นะผมเพราะเป็นพื้นที่เขตห่วงห้ามแต่ว่าเอสเขาเล่นใหญ่จัดให้ผมเลยเขาจะปิดโซนตรงนี้ให้เราถ่ายได้เลยอ่า ตื่นเต้นมากจริงๆก็ไม่ได้ทำงานแบบชิ้นใหญ่ขนาดนี้เราดูอแบบว่าตื่นเต้นสำหรับการจะทำเป็นปนี้ใช่ไหมใช่ครับ<ท>รผมมาสนุกด้วยครับผมปกติเวลาคิดคอนเทนต์ยูทูบอะไรเงี้ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทำ Youtube ไปทำคลิปอย่างนี้อย่างนี้แต่รอบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเราก็ต้องเล่นใหญ่กับเดิมนะผมมาเหนือเลยรอบนี้นก็ ากติดตามนะผลงานนะผมของผมที่จะออน YouTube เร็วๆนี้นะผมคอแลแลบกับเนะเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็น้องๆน,น,นะทางบ้านขอ,ขอประกาศอีกรอบนะึงกันหนึ่งคนนะที่เป็นเด็กวัยรุ่นเจนซีรุ่นใหม่นะเป็นเด็กสยามนะผมมาร่วมกิจกรรมของผมได้นะแล้วก็มีเงินรางวัลนะผมมาแจกมากมายเลยทำได้เป็นหนึร้อคนไหะเออขอแค่เป็นคุณเป็นเจนซีนะแล้วก็ ขอให้คุณนะกล้าแสดงออกนะผมแล้วก็ที่สำคัญนะต้องดื่มเอสโคลาด้วยแล้วก็เงยหน้าไปกับเราครับออโอเคได้ครับขอบคุณครับนี่ไหมครับผม Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.